นับถอยหลังถอดปลั๊กอิ๊งค์ สกัดดีลข้ามขั้ว น้ำเงิน- ส้ม
แต่ว่าเอายังไงก็ตามเนี่ยลาออกก่อนนะมันเป็นคุณกับทั้งตัวเองทั้งกับพรรคแล้วก็ทั้ง ส่วนรวม
ครับ
แล้วในแง่พรรคเนี่ยถ้าเกิดรอไปจนถึงวินิจฉัยอย่างที่ว่าแพ้แตกแล้วก็ถ้าไปถึงขั้นยอมให้มีการยุบสภาสมมติตัดสินใจณ
ครับ
ตอนนี้บอกลาออกเสร็จยุบสภาเลยเนี่ยเป็นไปได้ไหมอาจารย์บัญชัยก็บอกไม่มีทางทำทางเลือกนั้นเป็นทางเลือกสุดท้ายแน่ๆเพราะว่าขืนเลือกตอนนี้หรือแพ้ยับ
ครับ ครับ พี่ก็เอาละอาจารย์อาจจะมองในแง่ที่ว่าถ้ายุบก็เท่ากับ ไปกระโดดน้ำตายกระโดดหน้าผาตายเพราะว่าไม่มีอะไรที่จะเป็นแรงส่งให้กลับเข้ามาได้อีกเลยเนี่ย
อืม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  อืม อืม
แต่ถ้าดูทรงจากตอนนี้เมื่อวานเรายังมองเป็นสองทางแต่ดูเช้าวันนี้และณเวลานี้แล้วเนี่ย
อืม
น่าจะมุ่งไปทางเดียวนั่นก็คือเปลี่ยนตัวผู้เล่นเปลี่ยนม้ากลางศึก
อืม อืม อืม
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งรู้ว่าฝั่งนี้ต้องเล่นเกมนี้แน่ๆเพื่อที่จะรักษาลูกสาวไม่ให้ช้ำไปกว่านี้และไม่ให้เป็นปัญหาเนี่ยก็จะเปลี่ยนตัวผู้เล่นในเมื่อ
อืม
เวทีมันเปิด
ฮะ
ก็ต้องรวบรวมสมัครพรรคพวกเพื่อที่จะแข่ง
แต่ก็ไม่ง่าย
ไม่ง่าย
ถ้าในกรณีสมมุติลาออกแล้วมีการฟอร์มรัฐบาลใหม่
นะ
แนวคิดที่เราบอกว่า ดิวข้ามขั้วมันจะเกิดน้ำเงิน- ส้มเนี่ย ก็อย่างที่ว่าเขาก็แบกท่ากันนิดๆแล้วก็โอเคมีข้อเสนอ4ข้อที่จะร่วมกันทำเฉพาะกิจก่อนตอนนี้แต่ว่าเรื่องจะมาข้ามขั้วผสมพันธุ์กันถึงขั้นเป็นรัฐบาลชั่วคราวหรือไม่เนี่ยนะ
ครับ
อันเนี้ยมันยังเป็นอะไรที่ว่าจริงต่อให้สองพรรคร่วมก็ไม่พอ
คือตอนนี้เกมยังอยู่ในมือของคนที่ชนะก็คือพรรคเพื่อไทยจะเป็นผู้กำหนดและก็จะเป็นคนแจกไพ่เพื่อที่จะมัดใจผู้คนทั้งหลายแหละณเวลานี้เขาถือเสียงข้างมากเนี่ย
อืม อืม อืม
พี่โก้คุยกันนอกรอบเนี่ยต่อให้สีส้มกับสีน้ำเงินเนี่ยผนึกกันยังไงก็ตามกวาดมาทั้งหมดก็ตอนนี้ก็เป็นฝ่ายค้านนะ
ก็เป็นฝ่ายค้าน
สู้เขาไม่ได้อยู่แล้วเรื่องเสียง
ก็พลังประชารัฐคุณหญิงหน่อยใครต่อใครพรรคเล็กอะไรนิดหน่อยเนี่ยบวกกันแทบตายก็ไม่พอ
คุณหน่อยคุณหญิงหน่อยไม่รู้เสียน้ำตาหรือเปล่าไม่รู้วันนี้ผมฟังพี่โก้เปิดฟังอยู่นะฮะที่อุตส่าห์ทำคลอดมาแล้วถ้ารู้อย่างเงี้ยถ้าผมคิดตามคุณหญิงนะเอาขี้เถ้ายัดปากตายตั้งแต่ตอนนั้นเลยก็ได้
แกบ่นเรื่องพรรคแก โอ้โหเพราะฉะนั้นโอกาสจะมาผสมพันธุ์ข้ามขั้วแล้ว
ครับ
คุณหนูจะขึ้นมาเป็นนายกหัตตาทัพแล้วก็มีภารกิจ ทำประชามติทำเรื่องสสรแก้นิรโทษกรรมอะไรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันไม่เกิดหรอกมันยากมาก
คือผมก็เชื่อว่าทางพรรคสีส้มที่เขาเสนออย่างนั้นออกมานั้นเนี่ยไม่ได้เป็นการรวมตัวเพื่อที่จะแข่ง
อืม
กับเขาเวลานี้แต่เป็นการ หาทางออกถ้ามันไม่มีทางออกและมันถึงเวลาตันเนี่ย
ก็เป็น option
เขาเนี่ยยินดีนะแต่เป็นการยินดีภายใต้ข้อเสนออย่างที่เขานั่นคือเขาต้องมีติดปลายนวม
ก็
นะ
มาเรื่องนี้เลยก็ได้ก็วันนี้ก็เลยมีการประชุม ฝ่ายค้าน5พรรคฝ่ายค้านก็มีมติออกมาขับเคลื่อน
พี่ก็ก่อนไปถึงมติดูภาพนี้ก่อนมันเป็นไฟเป็นภาพบังคับเลยเวลามาเจอกันจะต้องมาถ่ายรูปมาจับไม้จับมือมาชูมาอะไรกันเนี่ย
แน่นอนสิ แน่นอนสิ
แล้วถูกเวลาถึงจุดหนึ่งอ่ะ
เป็นผมนะผมจะมาล้อมวงแล้วเอามือประสานกัน
ไม่รู้ว่าทำยังไงก็ตามมันกลายเป็นสัญลักษณ์ที่พอวันหนึ่งแน่ๆผมเห็นคล้องแขนกันบ้างอะไรบ้างเป็นรูปหัวใจร่วมกันไม่เกิน3วันฉีกสัตยาบันกันก็เกิดขึ้นนี่คือทางการเมืองฮะ
ครับ ครับ อ่ะก็เขาสรุปกัน5กี่เรื่อง4เรื่อง
4เรื่อง
เรื่องที่1ที่เป็นจุดร่วมกันก็คือจะใช้สรรพกำลังเดินหน้าให้รัฐบาลถอนร่างพระราชบัญญัติสถานบันเทิงครบวงจรหรือ Entertainment Complex ออกไปคือไม่ให้เลื่อนนะ
ครับ
คือถอนออกไปเลยโดยมีเงื่อนไขว่าจะต้องให้ความเชื่อมั่นว่าจะไม่มีการนำเสนอร่างนี้กลับเข้ามาอีกอันนี้เห็นด้วย2เดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญในขณะที่ยังไม่สามารถลงรายละเอียดแต่ไม่เป็นไรแต่สิ่งหนึ่งที่ยืนยันในหลักการคือต้องปลดล็อกการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยการทำประชามติ
ครับ
ซึ่งปัจจุบันยังอยู่ในการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญว่าจะต้องทำก่อนแก้ไขมาตรา256หรือยังไงนะจะทำกี่ครั้งอ่ะว่าง่ายๆนะ
ครับ
แต่อันนี้ก็คือจะเดินหน้าเรื่องนี้นะยังไงคือทำประชามติก่อนแล้วก็จะได้ตั้งสสรประเด็นที่3ก็คือเรื่อง กฎหมายโทษกรรมซึ่งพรรคร่วมฝ่ายค้านเนี่ยถึงจะยังมีความเห็นไม่ตรงกันก็จะมีการตั้งคณะทำงานมาศึกษาเรื่องนี้ก็คงจะพูดถึงเรื่อง112เรื่องอะไรนะฮะ
ครับ
ส่วนประเด็นที่4ก็คือเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจตาม151เนี่ยนะตอนนี้บอกว่าสถานการณ์มันยังมีความไม่แน่นอนสูงเพราะฉะนั้นจะต้องรอประเมินสถานการณ์กรณีศาลรัฐธรรมนูญนั่นแหละ
ครับ
วินิจฉัยความเป็นนายกสิ้นสุดหรือไม่เนี่ยนะฮะก็รอความชัดเจนทางคดีนะฮะแล้วหลังจากนั้นค่อยพิจารณาตัดสินใจอีกทีว่าจะยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อไหร่นะฮะ
ครับฮะ
ส่วนกรณีที่จะหาทางออกให้ประเทศจะมาร่วมกันแล้วก็อาจ
นายกชั่วคราว
ก็อันนี้แกบอกว่า ก็ต้องหารือกัน ในกรณีที่ถ้าการเมืองไทยถึงทางตันจริงๆ ก็มาพิจารณาอีกทีรายละเอียดคุยกันในสถานการณ์ข้างหน้าได้นะฮะ
ครับ ที่แปะโป้งไว้แล้วก็รอประเมินสถานการณ์ก็มีอยู่2เรื่องนะฮะเรื่องหนึ่งก็คือนั่นแหละเรื่องความอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่รู้ว่าสถานการณ์มันจะไปยังไง
อภิปรายไม่ไว้วางใจ ฮะ
เช่นเดียวกันกับเรื่องของนายกขัดตาทัพ
ฮะ
ก็ จะรอดูสถานการณ์อีกเหมือนกันเพราะว่านาทีนี้ทั้งคุณอนุทินและคุณณัฐพงศ์พูดเป็นเสียงเดียวกันก็คือยังไปไม่ถึงตรงนั้นเพราะยังมีนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่และก็มีนายกรัฐมนตรีอยู่
อืม
ถ้าถึงวันนั้นไม่มีนายกรัฐมนตรีแล้วนั่นแหละก็จะนำไปสู่การสรรหานายกรัฐมนตรีในสภาคนใหม่ก็ค่อยมาพูดกันถึงประเด็นนี้ว่าจะจับไม้จับมือกันยังไงแต่นะพรรคส้มเขาหงายไพ่ชัดเจนแล้วตอนนี้
อืม อืม
เขาพร้อมที่จะโหวตเพื่อหาทางออกไม่ให้เกิดสุญญากาศไม่ให้เกิดทางตันในทางการเมือง
อืม
ภายใต้เงื่อนไขก็คือไม่ขอเป็นรัฐบาลด้วยแฟร์มากเลยนะ
ซึ่งอันนี้ผมงงเล็กน้อยหมายถึงว่าไม่ร่วมเป็นรัฐบาลเลย
ฮะ ไม่ร่วมเป็นรัฐบาล
ให้เสียงอย่างเดียว
ยินดีให้พี่ยินดีเลยแต่พี่ต้องทำ
ให้เสียงอย่างเดียวอ๋อ
ไอ้ตามเงื่อนไข
ภารกิจอืม
ภารกิจนั่นก็คือถ้าเสร็จภารกิจนะพี่ยุบสภาและพี่ต้องช่วยผลักดันเรื่องของการทำประชามติแล้วก็ตั้งสสรผมขอเท่านี้นะฮะ
อืม อืมอืม
และถ้าเกิดมีนักข่าวก็ถามนะเอาแล้วถ้าบิดพลิ้วขึ้นมานะเพราะว่าบ้านเมืองเราเนี่ย สัตยาบันยังฉีกทิ้งได้เลยเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าบิดพลิ้วไม่ทำตามสัญญา
อืมอืมอืม อ๋อนั่นก็ฆ่าตัวตายทางการเมือง
เขาก็จะใช้เสียงเขาเนี่ยคว่ำก็มีดูเหมือนจะมีพลังอยู่เพราะว่า 100 กว่าเสียง
อ๋อ อ๋อ เออเออ
นะ
ก็เป็นฝ่ายรัฐบาลนอกสภา
ก็เป็นคือเขาไม่ได้เป็นรัฐบาลเขาพร้อมที่จะยกมือสนับสนุนให้คุณเป็นนายก
เอ้ยนอกครม อ่าอ่า
โดยที่ไม่ต้องเอาอะไรมาให้ผมนะผมไม่เอา
โอ้งี้ก็ดีดิ
นะฮะนี่ไปแบ่งกันได้เยอะเลยนะแต่ขอนะอย่าไม่เข้าร่วมแล้วก็ให้มารู้ทีหลังว่าพี่โก้ส่งหลานไปส่งคนนั้นคนนี้ไปนั่งเต็มเลยนะ
อ่า เอางี้ผมอยากเห็นคุณไหมไปว่าการคลังก็ไม่ได้
ไม่ได้ เพราะพรรคเขาไม่ร่วมแต่จะสนับสนุนให้เป็นนายกนะฮะนะคุณไหมก็หมดสิทธิ์
อ่า อ่า
คุณไอซ์ลักชนกเนี่ยนะจะเชิญมาออกรายการสักวันเนี่ยนะฮะก็
ไปแรงงานเนี่ย ไม่ได้ไปแรงงาน
ไม่ได้ไปอ่ะต้องทำหน้าที่ฝ่ายตรวจสอบแต่บางทีนะคนเราถ้าเป็นอย่างที่เป็นแล้วคนเขาชอบในบทบาทของท่านเนี่ย
อ่า อืม อืม
ถ้าไปทำอีกบทบาทอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะพี่โก้นะ
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นเป็นอย่างที่เป็นไว้ก่อนนะฮะ
แต่มันก็อย่างว่า มันรอปาฏิหาริย์พอๆกับที่นายกอิ๊งค์รอปาฏิหาริย์ที่จะรอด
ที่จะรอด
อ่ะ
แต่ผมนี่วกกลับไปที่นายกอิ๊งนะ ต่อให้ใครเขาจะมองอย่างไรก็ตามว่าลาออกก็ไม่รอดนะฮะลาออกก่อนเถอะนะฮะยังมีโอกาสที่จะรอด
อืม อืม
ถ้าขืนรอให้ศาล
มันรอดทางการเมือง
ถ้ารอให้ศาลชี้แล้วไปวัดดวงตอนนั้นนะ โอกาสยาก
คือผมว่า ถึงวันนี้คุณโทนี่แกก็รู้ว่าไม่รอด
ก็ จะรอดได้
เพียงแต่ว่าจะทำยังไง
ว่าจะประคอง
จังหวะไหนที่จะเหมาะที่สุด คือจะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอ้โหเพิ่งถวายสัตย์เสร็จแล้วปรับเลยมันก็ไม่ใช่อ่ะใช่ไหม
ไม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งศาลรัฐธรรมนูญยังมีเวลาในการที่จะต้องยื่นคำชี้แจงอีกทั้ง 15 วัน
อืมอืมอืม
นะแล้วก็ยังบวกได้อีกอย่างที่เรามองว่าถ้ามันมีความจำเป็นก็ยังยืดหยุ่นได้
อ่ะ
และในขณะเดียวกันเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปทำงานที่กระทรวงแล้วนะ
ฮะฮะ
กระทรวงวัฒนธรรมโฉมใหม่ของกระทรวงวัฒนธรรมที่นับตั้งแต่มีกระทรวงวัฒนธรรมเป็นต้นมาต้องบอกว่าเที่ยวนี้แหละจะเป็นกระทรวงที่
อืม ไปดูซอฟต์พาวเวอร์
นะ เป็นกระทรวงที่ คนต้องวิ่งเข้าวิ่งออกอยู่ตรงนั้นเพราะนายกไปนั่งอยู่ตรงนั้นพี่โก้
อ่า อ่า
นะ หัวกระไดไม่แห้งแล้วก็เป็นกระทรวงที่โอ้โหจะเจิดจรัสขึ้นมาในทันทีเลย
อืม
นะ